สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันอังคารที่ 1 พฤศจิกายน 2565 นะคะ พี่ดร.แต๋วก็มีไพ่ใบสุดท้ายนะคะ มีไพ่ใบสุดท้ายที่จะทิ้งเนื่องจากว่าเป็นความฝันที่ดีมากๆของแม่นุชแล้วก็เป็นความฝันของพ่อวุฒินะคะ ความจริงยังมีอีกหลายฝันนะคะ ที่ยังไม่ได้แปลความฝัน คือไม่ได้เล่าลง YouTube แต่พี่ดร.แต๋วแปลความฝันไว้ในเพจนะคะ ในเพจแล้วก็แปลความด้วยตัวเอง เพราะว่าเรารู้แล้วว่าทิศทางของหวยงวดเนี้ยจะประมาณไหนนะคะ เพราะว่าพี่ดร.แต๋วเป็นคนที่มองในเรื่องของปรัชญานะ พี่ดร.แต๋วจึงแปลความฝันไม่เหมือนคนอื่น แล้วก็ไม่อยากให้ใครมาตามเลข เนื่องจากว่าถ้าใครมาตามเลขแล้วมันไม่เป็นไปตามที่พี่ดร.แต๋วบอกเนี่ยพูดไว้เนี่ยนะจะทำให้เสียเงินเปล่าๆนะคะ อย่ามาตามนะคะ แต่พี่ดร.แต๋วอะมีวิธีเล่นไงคะแล้วพี่ดร.แต๋วก็ถูกหวยทุกงวด ถูกหวยทุกงวดไม่ว่าจะเป็นหวยลาวหวยอะไรก็แล้วแต่จะมีเพราะว่าเป็นคนที่รู้จักการซื้อนะคะ รู้จักซื้อก็เลยทำให้ถูกหวยทุกงวดนะคะ แล้วก็ อย่ามาตามเลขนะคะ เพราะว่าตามแล้วเดี๋ยวจะเดือดร้อน แล้วอย่าให้ได้ยินนะ อย่าให้ได้ยินว่ามาตามเลขแล้ว เสียเงินนะคะ เพราะว่าพี่ดร.แต๋วเป็นนักเรียนที่ เรียนอันนี้ศึกษาเพื่อจะเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านนะคะ ผิดก็เป็นครูของพี่ดร.แต๋วถ้าถูกก็เป็นครูของพี่ดร.แต๋วนะคะเตือนไว้เลยนะคะ อย่ามาตามเลขนะคะถ้าใครจะตามก็ตามเงียบๆนะ อย่ามาบ่นนะ เราก็ต้องยอมรับสภาพความจริงด้วยนะว่าหวยมันอาจจะไม่เป็นไปตามนี้ แต่พี่ดร.แต๋วจะเล่น ตามทฤษฎีของพี่ดร.แต๋วก็คือจะเล่นเลขเดียวไปจนกว่าหวยจะออกนะคะ แล้วก็การเล่นเลขเดียวเนี่ยจะทำให้สบายใจไงพอสบายใจปุ๊บเราไม่ซีเรียสไงเราไม่ซีเรียสเพราะว่าเราเป็นนักเรียนนะคะ แล้วทีนี้ไอ้วิชาต่างๆเนี่ยมันเป็นวิชาปรัชญานะแต่ละคนก็จะมาบอกว่าดร.แต๋วแปลความแบบอุ้ยแบบอะไรอะทะโลมั่งหรือไม่ก็ลืมกินกาแฟหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ย ขอบอกว่ามันเป็นวิชาที่เราต้องมองให้เห็นไงพี่ดร.แต๋วมองเห็นในสิ่งที่คนมองไม่เห็นไงคะก็คือ เป็นคนที่มองเห็นในสิ่งที่คนมองไม่เห็น ดังนั้นก็เป็นเรื่องของเธอนะ เพราะว่ามันอยู่ที่บุญและก็วาสนาเกี่ยวกับชาติกำเนิดนะคะความฝันของช่องกบนานะ ขอบคุณกบนามากนะคะ ที่เล่าความฝันของแม่นุชให้ฟังนะ ความฝันของช่องกบนาก็คือแม่นุชเนี่ยฝันเห็นหลวงพ่อคูณก็คือไปทำบุญนะคะ ที่วัดแล้วก็กราบพระนะตอนกราบเนี่ยตอนไปทำบุญเนี่ยยังไม่เห็นหลวงพ่อคูณนะแต่พอก้มกราบไปแล้วเนี่ยพอเงยหน้าขึ้นมาก็เห็นหลวงพ่อคูณ กราบกราบกราบก็เห็นหลวงพ่อคูณแล้วปรากฏว่าหลวงพ่อคูณก็เอาไม้มาเคาะให้โชคให้ลาภนะคะปกปกปกเป็น เป็นเรื่องปกติของหลวงพ่อคูณนะคะที่จะต้องให้พรลูกหลานนะคะโดยการเอาไม้เนี่ยมาเคาะหัวนะคะแล้วทีนี้หลวงพ่อคูณก็พูดบอกว่ามึงอยากรวยบอมึงอยากรวยบอก็คือพูดในที่ตรงนั้นอ่ะมีหลายคนมีเยอะนั่นแหละแต่ไม่รู้ว่าคนอื่นได้ยินหรือเปล่าแต่แม่นุชคนฝันเนี่ยได้ยินได้ยินนะคะแล้วหลวงพ่อคูณก็บอกว่ามึงตามมามึงตามมามีการพูดมึงมึงกูกูนะคะคำว่ามึงมึงกูกูเนี่ยก็จะหมายถึงเรื่องของโน้นหลวง มอง ไปในเรื่องของพ่อขุนรามคำแหงนะเพราะว่าสมัยนั้นจะพูดคำว่ามึงว่ากูกันนะหลวงพ่อคูณก็อยู่ในสมัยที่ใช้ภาษาของพ่อขุนรามคำแหงก็คือ เมื่อปีพศ1826พศนะ1826ที่พ่อขุนรามคำแหงประดิษฐ์อักษรไทย1826 1826จำไว้นะจำไว้นะ อันนี้พ่อขุนราม1826นะคะแล้วทีนี้พอหลังจากนั้นหลวงพ่อก็พาแม่นุชอะมาเดินเดินมาเรื่อยๆเลยนะคะเดินมาเรื่อยๆแล้วก็มาที่โรงเรียนมาอยู่ตรงโรงเรียนแล้วหลวงพ่อก็บอกว่ากูเนี่ยมาเป็นครูใหญ่ที่นี่กูเนี่ยมาเป็นครูใหญ่ที่นี่มึงอยากรวยไหมกูเป็นครูใหญ่ที่นี่นะ แล้วหลังจากนั้นเขาก็หลวงพ่อคูณเนี่ยก็พาแม่นุชเนี่ยเดินอ้อมอ้อมอ้อมคือเดินไปเรื่อยๆนะเดินไปเรื่อยๆคือเดินเดินเดินไปดูแม่นุชนะเหมือนแบบว่าเห็นหลวงพ่อคูณนะไม่เห็นจะเหนื่อยเลยนะแต่แม่นุชเนี่ยโอ้ยทำไมเหมือนรู้สึกว่าหนักแล้วก็เหนื่อยเนาะเหมือนแบบนั้นนะคะความรู้สึกของแม่นุชเป็นแบบนั้นนะคะแล้วทีนี้แม่นุชก็พูดบอกว่าหลวงพ่อเจ้าคะดิฉันพอแล้วค่ะหลวงพ่อเจ้าคะดิฉันพอแล้วค่ะเหมือนกับมีการยกมือแล้วก็พอแบบนั้นนะคะก็คือเหนื่อยไงแต่ไม่เห็นว่าหลวงพ่อจะเหนื่อยเลยนะ ก็เหมือนกับว่าไอ้ตรงเนี้ยที่บอกว่าหลวงพ่อคะดิฉันพอแล้วค่ะแล้วหลวงพ่อไม่เคยเหนื่อยเนี่ยเขาก็หมายความว่าพระพุทธเจ้าเนาะเราต้องมองไปในทางของพระพุทธศาสนานะก็ตรงเนี้ยเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าก็คือ เราอะหยุดแล้วนะแต่ท่านอะ ยังไม่ได้หยุดเราอะหยุดแล้วนะแต่ท่านอะยังไม่ได้หยุดมันหมายความว่าแบบนั้นนะคะแล้วแม่นุชก็ตื่นนะคะอันนี้คือพอแม่นุชตื่นปุ๊บเราก็มาแปลความฝันอย่างนี้นะคะความฝันเนี่ยเป็นความฝันที่ดีมากๆเป็นจะเกี่ยวกับพระพุทธศาสนานะคะแล้วการแปลความฝันของดร.แต๋วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลของดร.แต๋วนะคะใคร จะมาคอมเมนต์อะไรก็เรื่องของเธอนะเพราะว่าอันนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเพราะว่าพี่ดร.แต๋วมองเห็นในสิ่งที่คนมองไม่เห็นนะคะความฝันของมนุษย์นะคะก็จะหมายถึงเรื่องของ ตั้งแต่พ่อขุนรามคำแหงที่ประดิษฐ์อักษรนะคะ1826เราจะได้เลข826จากตรงนี้นะคะนี่เราได้826จากตรงนี้แล้วเราก็ได้เลข1221จากตรงนี้เหมือนกันนะคะอันนี้826พี่ดร.แต๋วได้ตรงนี้เลยได้ตั้งแต่ตอนแรกเลยนะคะแล้วทีนี้หลวงพ่อคูณเนี่ยหลวงพ่อคูณนะท่านมรณภาพท่านมรณภาพนะกบนาเขาไปหาข้อมูลมาว่า ท่านก็เกิดวันที่5ตุลา2466 66ก็คือ62ตัวใช่ไหมคะก็คือตรงนี้นะ62ตัวแล้วมรณภาพวันที่16พฤษภาคม2558เลขงวดนี้จะมีเลข1กับเลข6เพราะว่าเขาบอกว่ามึงอยากรวยไหมมึงอยากรวยไหมคำว่ารวยเนี่ยก็จะหมายถึง เรื่องของกองสลากเดี๋ยวมาเอาความฝันเอามาเอาเลขของ ช่องเขยอีสานใต้พวุฒิก็คือกองสลากเนี่ยเขาสถาปนาวันที่5เมษายน2482อายุของกองสลากก็คือ83ปีแล้วกองสลากเนี่ยก็จะมีหน้าที่ออกรางวัลทุกวันที่1และวันที่16ของเดือน นะวันที่1และวันที่16ของเดือนและวันที่16เนี่ยเลข16เนี่ยนะก็คือวันมรณภาพของ หลวงพ่อคูณหลวงพ่อคูณนะคะมรณภาพวันที่16แล้วหวยก็จะออกทุกวันที่1และวันที่16ของเดือนหลวงพ่อก็เลยบอกว่ามึงอยากรวยไหมมึงอยากรวยไหมก็คือถ้ามึงอยากรวยเนี่ยก็คือสลากกินแบ่งรัฐบาลเขาออกทุกวันที่1และวันที่16ของเดือนไง แล้วทีนี้ก็เป็นหลวงพ่อเนี่ยเป็นครูใหญ่ครูใหญ่ก็คือร่างที่เป็นศพเนี่ยเป็นศพนะก็ไปเป็นครูใหญ่พ.ศ. 2561 แล้ว 2561 เนี่ยก็หมายถึงขึ้น15ค่ำเดือน6ก็หมายความว่าตรงเนี้ยฝันเนี่ยจะหมายถึงวันวิสาขบูชาก็คือวันที่พระพุทธเจ้านะประสูติตรัสรู้ปรินิพพานเพราะว่าหลวงพ่อบอกว่ากูเป็นครูใหญ่ครูใหญ่ก็จะต้องรู้ใช่ไหมครูใหญ่ก็คือรัชกาลที่6เลยนะเพราะว่ารัชกาลที่6เนี่ยเป็นเรื่องของปฐมศึกษาวัน และวันที่26วันที่26พฤศจิกายนของทุกปีเนี่ยก็จะเป็นวันที่สวรรคตของในหลวงรัชกาลที่6วันที่26นะเนี่ยหวยออกที่จะมีเลข26ตรงเนี้ยก็คือรัชกาลที่6แล้วครูใหญ่ก็คือนั่นแหละรัชกาลที่6นะคะ มันจะเป็นแบบนั้นแล้วครูใหญ่จริงๆจริงๆแล้วก็คือพระพุทธเจ้าครูใหญ่จริงๆคือพระพุทธเจ้าเพราะว่าขึ้น15ค่ำ ขึ้น15ค่ำเดือน6ก็คือวันวิสาขบูชาวันที่พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน คูณเนี่ยสูตรคูณนะหลวงพ่อคูณก็คือคูณ คูณก็คือสูตรคูณสูตรคูณใช่ไหมสูตรคูณก็คือประสูติสูตรก็เอาสูตรมาตรงนี้ก็คือประสูติประสูติตรัสรู้ปรินิพพานก็คือ15ค่ำ15ค่ำเดือน6ก็เอาเลข15เอาเลข1มาบวก5มาบวก6ได้1212นี่คือเที่ยงนะคะ12นี่คือเที่ยงแต่ถ้าไม่เที่ยงก็คือ21 สังขารไม่เที่ยงถ้าสังขารเที่ยงก็คือ12นะถ้าสังขารไม่เที่ยงก็คือ21เราจะสังขารเที่ยงหรือสังขารไม่เที่ยงล่ะคะก็เป็นเพราะว่าเรามีคำตอบก็คือ แม่นุชบอกว่าหลวงพ่อคะหลวงพ่อคะดิฉันพอแล้วค่ะคำว่าพอเนี่ยก็หมายความว่าเศรษฐกิจพอเพียงก็คือพอใจพึงพอใจพอเพียงพออะไรเงี้ยพอประมาณนะตามที่ในหลวงรัชกาลที่9ทรงให้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไว้นะเมื่อวันที่21พฤศจิกายน2542อันนี้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่พอใจพอ คือพอเพียงอะเนาะพอใจพอประมาณอย่างนี้นะแล้วแม่นุชบอกว่าดิฉันพอแล้วคำว่าพออันนี้หมายความว่าปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงก็คือเลข21พฤศจิกายน2542เลข21ก็คือนี่แหละสังขารไม่เที่ยงนะคะเป็นทางสายกลางทางสายกลางก็คือมัชฌิมาปฏิปทาทางสายกลางนะคะเธออย่าเดินหลงทางนะเธออย่าอันนี้ตามมานะตามมาตามหลวงพ่อมานะเธออย่าเดินหลงทางนะแต่ทีนี้เขาบอกว่าพอแล้วค่ะหลวงพ่อก็บอกว่าเราอะหยุดแล้วแต่ท่านอะหยุดหรือยัง เห็นไหมมันจะเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาซึ่งพี่ดร.แต๋วมองในทางปรัชญาซึ่งจะมองไม่เหมือนใครนะคะพอมองไม่เหมือนใครเธอก็จะมาว่าฉันว่าเนี่ยดูสิไปแปลไว้ทุกคลิปเลยไม่เหมือนใครเลยเอ้าก็ฉันไม่เห็นจะต้องเหมือนใครเพราะว่าฉันมองไม่เห็นคนมองไม่เหมือนคนอื่นไงเพราะว่าฉันเป็นคนนักเรียนที่มองทางด้านปรัชญาไง เป็นคนที่เรียนมาทางด้านปรัชญาก็เลยจะทำให้รู้ว่า ความฝันนั้นนะมันแฝงความรู้แล้วก็แฝงความรวยไว้ในนั้นนะคะถ้าใครมองเห็นนะก็จะรวยนะคะ <laughs> ต่อไปเป็นความฝันของพ่อวุฒิขอบคุณกบนาขอบคุณแม่นุชมากนะคะความฝันเนี่ยเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะการแปลความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลดังนั้นอย่ามา ค่อนขอดพี่ดร.แต๋วนะขอบอกว่าเพราะว่ามันเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลเธอไปคอมเมนต์ของเธอเธออย่ามาคอมเมนต์พี่ดร.แต๋วเลยนะ เพราะว่าถ้ามาคอมเมนต์พี่ดร.แต๋วนะพี่จะเอามาเล่าใน YouTube แล้วก็มาเล่าในเพจของพี่เล่าจนลูกบวชอายุลูกบวชอายุ20พี่ดร.แต๋วจะเล่า20ปีเลยแหละขอบอกนะเตือนไว้แล้วนะขอบอกนะว่าจะเอามาทำคอนเทนต์นะต่อไปเป็นความฝันของพ่อวุฒิช่องเขยอีสานใต้ขอบคุณพ่อวุฒิแล้วก็ขอบคุณเขยอีสานใต้มากนะคะที่เล่าความฝันดีๆให้ฟังนะ อันนี้ก็เร่งรีบเหมือนขับรถเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องรีบไปทำนา <laughs> จะต้องรีบไปทำงานนะคะความฝันของพ่อวุฒินะก็คืออยากเล่าเพราะว่าความฝันของพ่อวุฒิอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของ เขาบอกว่าเหมือนกับว่า รถเสียหรือไงไม่ทราบแต่มีคนเอาแบตเตอรี่มาเปลี่ยนให้ความฝันของพ่อวุฒิก็มีแค่นั้นทะเบียนรถก็คือ 170นะพระวุฒินะความฝันของพระวุฒิก็หมายความว่าแบบนี้รถทุกคันเนี่ยจะมีแม่ย่านางพี่ดร.แต๋วเห็นแม่ย่านางนะแม่ก็คือ12ย่าก็คือ21นางก็คือ21นะแล้วคราวที่แล้วที่เคยแปลความฝันว่ารถทุกคันมีแม่ย่านางอะที่พี่ดร.แต๋วบอกว่าหวยจะต้องออก21นะแต่ปรากฏหวยออกอะไรรู้ไหมหวยออกที่มีเลข90ที่มีเลข94ที่มีเลข44หวยออกอายุแม่ย่านางหมดเลยนะคะไอ้ที่คราวที่แล้วที่พี่ดร.แต๋วบอกไว้ไงแต่ออกเป็นอายุหมดเลยทุกคนเลยนะแต่คราวนี้พี่ดร.แต๋วก็เลยบอกว่าไหนๆก็ออกอายุแล้วอาจจะมาออกเป็น วันเกิดวันเกิดนะคะก็คือ12 21แล้วก็อันนี้พศเกิดของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะคะ2521รถทุกคันจะมีแม่ย่านางนะ รถทุกคันจะมีแม่ย่านางแต่งวดนี้จะมีแม่ไม้ จะมีคำว่าแม่ไม้ด้วย เพราะว่ามันมีฝันอื่นที่รถยนต์หาย ที่มีรถยนต์อันนี้ก็ได้อันนี้ถ้าหายนะถ้ารถหายหรือรถเสียเนี่ยก็เรียกว่าแม่ย่านางได้นะคะเพราะว่าวันแม่ย่านาง วันแม่ไม้เนี่ยวันแม่ไม้ก็คือเลข21นะเลข21มีนาเนี่ยแม่ไม้นะแล้วทีนี้รถเสียถ้ารถเสียหมดไฟอะไรตายวันแห่งผีเพราะว่ารถอันนี้เป็นรถญี่ปุ่นแล้วพอรถเสียก็คือเหมือนกันตายตายก็คือเป็นผีผีก็คือรถญี่ปุ่นญี่ปุ่นก็คือผีวันผีญี่ปุ่นก็คือวันที่26 กรกฎาคม 2 3 6 8เห็นไหมเราก็ได้เลข268ตรงนี้อีก ได้เลขตรงนี้แหละแล้วทีนี้รถทุกคันน่ะก็จะมีแบตเตอรี่ใช่ไหมเราก็เอาแบตเตอรี่เนี่ยมาสมาร์ทกันมาสมาร์ทกันเขาจะเรียกว่าลอตเตอรี่เขาจะให้แปลแบบนั้นนะหลักปรัชญานะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลด้วยแล้วก็เป็นความเห็นส่วนบุคคลแล้วก็พี่ดร.แต๋วเป็นคนเรียนหนังสือพี่ดร.แต๋วใช้แบบเนี้ยในการแปลความฝันอย่ามาตำหนิพี่ดร.แต๋วนะเพราะว่าบางคนอาจจะไม่ได้เรียนปริญญาเอกมาไงพี่ดร.แต๋วเรียนปริญญาเอกแล้วพี่ดร.แต๋วก็เลยรู้ไงคะแล้วทีนี้วันสถาปนาของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลที่บอกเมื่อกี้นะคะก็คือวันที่5เมษายน2482 83ปีแล้วกองสลากก็จะมีหน้าที่ออกรางวัลทุกวันที่1และวันที่16ของเดือนนี่แหละพี่ดร.แต๋วได้เลข1221แล้วก็826628แต่12เนี่ยพี่ดร.แต๋ว ไม่สนใจนะเพราะว่ามันคือความเที่ยงตรงไงพอความเที่ยงตรงปุ๊บชีวิตคนเรามันไม่เที่ยงไง มันไม่เที่ยงมันก็เลยต้องเป็นกลับเลขนะคะพอมันไม่เที่ยงปุ๊บแล้วไอ้พวกตายๆต่างๆนั้นก็ต้องไปลอยอังคาร ลอยอังคารก็คือเลข21นะคะลอยอังคารคือเลข21แต่ถ้าตายเที่ยงตรงเนี่ยก็คือสังขารไม่เที่ยงเนี่ยก็คือ21ถ้าสังขารเที่ยงก็คือ12สำหรับฝัน2ฝันเนี่ยพี่ดร.แต๋วทิ้งไปที่เลข2 6 8 เนี่ยตรงนี้ต้องเล่น6หางนะแล้วก็ตรงนี้พี่ดร.แต๋วเล่นเลข21จะเล่นจนกว่าหวยจะออกแล้วก็สบายใจด้วยนะเป็นทฤษฎีที่พี่ดร.แต๋ว จะนำมาใช้นะคะจะเล่นเลขเดียวจนกว่าหวยจะออกนะคะเพราะว่าเล่นเลขเดียวแล้วก็ทบเงินทบเงินทบเงินไปเรื่อยๆเนี่ยโอกาสที่จะถูกมีมากเลยนะคะแล้วก็สบายใจด้วยไม่ต้องกังวลเลยนะหวยจะออกอะไรก็แล้วแต่จะเล่นเลขเดียวเพราะว่า เราเล่นจนกว่าหวยจะออกไงพอถ้าเราแบบเนี้ยเรามีความสบายใจไงพอเราสบายใจปุ๊บเราก็มีโอกาสที่จะถูกหวยเพราะว่าคนที่ไม่ถูกหวยคือคนที่เครียดนะคะคนที่เครียดอาจจะไม่ถูกหวยคนที่สบายใจอาจจะถูกหวยนะคะสำหรับคลิปนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะเป็นคลิปทิ้งทวนของพี่ดร.แต๋วเลยนะคะทิ้งไพ่ทิ้งทวนเลยนะคะ